รัชนนท์พร้อมไหม
พร้อม
ไป โอ้ยสวย สุดยอด ได้เยอะเปล่า
ดูสิ
โอ้ยกุ้งกุ้งกุ้งดูกุ้งดิ้นนะกุ้งดิ้น ดูดิว่าเยอะไหม
โอ้ เยอะเยอะ
ไหนดูหน่อย
ว้า
โอ้โห เจ๋ง มา โอ้ดูกุ้ง คือสดสดเลยอะใสๆ วันนี้เราจะไปไหนกันบอก
เอากุ้งไปขาย มา
ไปกุ้งไปขายกัน
อ่ะ
มา
ไม่หลบหน่อยหนัก
<laughs> โอ้เยอะมาก รวมๆกันแล้วในกระบะนี้น่าจะมีประมาณ
5 กิโล
5-6 โล
6 กิโล